สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอน ให้ทุกคนสมัครเราชนะนะครับผมสำหรับใครที่ยังสมัครไม่เป็นหรือว่ายังทำไม่เป็นนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราจะพาทุกคนไปสมัครแบบง่ายๆเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้เรา เข้าไปที่ Google นะครับผม อ๋ออันนี้เราเข้ามาแล้วนะ เราเข้ามา Google นะในหน้าจอ Google จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เลยคือไม่มีอินเทอร์ไม่เคยเรียนหรือไม่อะไรเลยนะครับ เข้ามาที่ Google ครับผมพิมพ์คำว่า เราชนะ ปึ๊บค้นหาครับ โอเคมันจะขึ้นมาหน้านี้ครับผมนี่ www.raochana.com เราคลิกเข้าไปเลยนะครับผมปุ๊บ มันจะ เป็นหน้าตาหน้าจอแบบนี้นะครับผม เปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 06 ถึง 23.00 อันนี้เขาเปิดลงทะเบียนมาถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม เราเป็นประชาชนลงทะเบียนใหม่แล้วก็กดตรงกลางนะครับผมประชาชนลงทะเบียนใหม่ปุ๊บกดลงไป เสร็จปุ๊บ เราก็อ่านสำหรับใครที่อยากอ่านนะครับแต่ผมอ่านไปแล้วแหละแล้วผมก็นี่ข้าพเจ้าได้ยืนยันการตกลงยินยอมข้อ ตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและ ความยินยอมข้างต้นนะครับโอเคเรากดยืนยันไปมันจะเข้ามาหน้านี้ให้เราลงทะเบียนกัน ให้เราลงทะเบียนกันนะครับผมเราก็กรอกข้อมูลให้ครบ ทุกอันนะครับผม เราก็กรอกไปเลยอันนี้จะเป็นเลขบัตรประจำตัวอันนี้จะเป็นรหัสบัตรนะครับผมในบัตรประชาชนเราจะมีรหัสบัตรนะครับผม10หลักอยู่ข้างหลังนะครับผม โอเคปึ๊บส่วนเบอร์มือถือให้เราใช้เบอร์มือถือที่เราใช้สมัครเลยนะครับผมเพราะว่า OTP จะเด้งเข้ามือถือเราเลยนะครับผมจะเด้งเข้าเบอร์เราเลยนะครับ เราก็กรอกเบอร์ปุ๊บเราก็กดลงทะเบียนปั๊บ OTP ก็จะให้เรายืนยันนะครับผม โอเค ก็จะเป็นเราก็ยืนยันเสร็จปุ๊บก็เป็นการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค สำหรับใครที่ทำได้แล้วก็ คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับว่าทำได้แล้วทำง่ายมากนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปทุกคนไปสมัครแอปเป๋าตังนะครับผมว่าทำยังไงนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม